โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องผมเคนะครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรานะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรานะคือ แทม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  นี่ครับ เต่าญี่ปุ่นนั่นเอง เต่าญี่ปุ่นของเราก็เนาะ เต่ายอดนิยม ตอนนี้น้อนก็หลับอยู่เนาะ อีน้อนจะหลับอยู่ แต่ผมขอขยับโชว์น้อนก่อนนะ นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม ป่านกยูงไม่เกี่ยวนะครับ ตัวประกอบ มา มันจะมีเสียงรบเสียงอะไรรบกวนหน่อยนะครับ เอาไว้ด้วย นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่น้อนน้อน เป็นไง ตอนนี้น้อนจะหลับเนาะ ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ แต่ก็น้อนนะเนาะ เพราะฉะนั้น ผมจะเอาน้อนมาก่อนนะ นี่ เป็นไงท่านผู้ชม เรียกกับใบไม้เลย ดูด้านข้างมั่ง อาจจะบังไอ้นี่นิดหน่อยครับ นี่เป็นไง ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เนี่ย ดูดิ 1 ทุ่มแล้ว ดูสิครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรอมาอีก 1 สัปดาห์นะครับ ก็จะมาถ่ายน้อนเพิ่มกันนะครับ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย